สวัสดีครับ คลิปแชร์ไอเดียสินค้านะครับ Amazon ของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ และปัจจุบันนะครับ เรามีโซลูชันใหม่บริการเพื่อนๆ ก็คือรับจ้าง ตั้งแต่เรื่องการสมัครนะครับ การวิเคราะห์สินค้าว่าขายดีไม่ดี วิเคราะห์ต้นทุนว่าต้นทุนที่คุณหามาได้เอาอยู่ไม่อยู่นะครับ ต้นทุนของเพื่อนๆที่จะมาจ้างเราทำ แล้วก็รวมถึงการประเมินการทำ keyword ให้ทั้งหมดเลยนะครับ กระบวนการแถมถ้าส่งไปและในระยะเวลาที่กำหนดยังขายไม่ออกขายไม่ได้ เราการันตีคืนเงินนะฮะ ใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เว็บไซต์ oatonline dot com นะครับ ไปที่ตำแหน่งคลิกเพิ่มเพื่อนสีเขียวๆได้เลยนะครับ อ่ะ เข้ามาคุยกับเราดีกว่านะครับ แต่อย่าลืมนะเราก็มีสอนนะ แต่สอนพูดตรงๆสอนนี่ประหยัดกว่านะ ประหยัดกว่าจ้างทำนะครับ อ่ะ สินค้าชิ้นนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าผลิตในเมืองไทยได้ นี่ซูมเลย เห็นเห็นเลยเนี่ย เห็นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัว Product ด้วยนะครับ ไม่เซ็นเท่าไหร่นะ แต่เห็นแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลองไปเดาท่อน ท่อนเฉียดล่าง ท่อนเฉียดบนดูว่ามันคืออะไรนะครับ สินค้าตัวนี้นะ ผมเห็น ranking พันเจ็ดสี่ร้อย เอ่อ พันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าผมเจอจากเครื่องมือเนี่ย เอ่อ สี่ร้อยห้าสิบสี่ โอ้โห กระโดดไปไกลเลยนะฮะ แต่นิดนึงอย่างที่ผมบอกมันมีความคลาดเคลื่อนนะครับ ของ ranking ตลอดเวลาสินค้ามีขึ้นมีลงขอให้ ranking ต่ำกว่า สองสาม หมื่น ถือว่าดีนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมเห็นว่าดี แต่ผมติดใจขายถูกไปนิดนึง เพราะว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยตัวเนี้ยดูแล้วนะ น่าจะโดนหนักอยู่นะครับ อืม ขายถูกไปนิดนึง ไม่หวังกำไรมากมายอะไร ก็เป็นผม ผมอาจจะรับรับอัพราคานิดนึง ทำให้มันตัวสินค้าสวยงามขึ้นอีกนิด แล้วก็ขายสักเก้าเก้าเก้า สิบเก้าเก้า อะไรประมาณนี้นะ อ่ะยอดขายนะครับ เฉลี่ยประมาณ สามพันสามร้อย ในหนึ่งเดือนก็ตกประมาณวันละร้อยชิ้น จริงๆ อย่างที่ผมบอกเสมอนะครับ เวลาเราทำอย่าไปซีเรียสว่าฉันต้องได้ร้อยชิ้นเหมือนเขายากมาก มันมีไม่กี่คนที่ไปถึง แต่มันมีหลายคนที่ขายได้วันละ สาม สี่ ห้า ชิ้น และเราปั้นให้เรามีสินค้าใน Amazon เนี่ย ค่อยๆสร้าง ค่อยๆสร้างไปสัก สามสิบ ตัวขึ้น เพื่อนๆจะมีกำไรจากการขายของบน Amazon เดือนละแสน ยังไม่รวมกับเพื่อนๆที่ยังทำงานประจำอยู่ Amazon เนี่ยผมบอกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเกิดคุณทำ เอฟ บี เอ เนี่ย คุณทำงานแค่เดือนละห้าวัน เพราะฉะนั้นคุณยังมีเวลาไปทำงานประจำ และคุณสร้างกำไรหลักแสนได้บน Amazon เพียงแค่ค่อยๆปั้น ค่อยๆลงทุนอารมณ์แบบเหมือนหยอดกระปุกวันละห้าสิบบาท แต่ภายในหนึ่งปีสองปีถ้าเราพยายามแบบจริงๆจังๆ คุณจะมีรายได้เข้าบ้านอีกเดือนละเป็นแสนจากกำไรบน Amazon แล้วก็ไม่ต้องลงทุนเยอะด้วยนะครับ อืม อันนี้แนะนำนะ อย่าไปซีเรียสเขาขายได้วันละร้อย ฉันต้องได้วันละร้อยเหมือนเขา มัน มันเกินเอื้อมไป จริงๆ นะ คือแบบอารมณ์แบบเขาไปขายแบบบางทีเขาแบบเออสินค้าเขาดังแล้วอิชิตันอย่างเงี้ย ถ้าเราจะทำน้ำส้มไปขายเท่ายอดอิชิตันมันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราทำน้ำส้มขาย เรามีน้ำจับเลี้ยง เรามีน้ำนู่นน้ำนี่ แล้วเราก็ขยันขายเดือนเดือนหนึ่งเราก็กำไรหลักแสนได้นะครับ อ่ะ ยอดขาย สามหมื่น ดอลนะฮะก็ประมาณ เก้าแสน ก็เฉียดเฉียดล้านนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้ตัวเดียว แต่มันยังมีเพื่อนๆไงในธุรกิจนี้ที่เขายังขายได้อีกนะครับ เรามาดูต้นทุนตรงที่ แปดจุดเก้าเก้า หน่อย แปดจุดเก้าเก้า นะครับ เรามีค่าธรรมเนียม เอฟ บี เอ ฟรีนะครับ อยู่ที่ สามจุดสามหนึ่ง ไม่ใช่ สามจุดหนึ่งเก้า นะครับ ตัวนี้เป็นเรทเก่านะฮะ แต่มันก็แพงขึ้นมาแค่ สี่ บาท จะไปซีเรียสมากนะครับ นี่แต่มันก็เยอะสำหรับราคาขาย แปดเก้าเก้า จริงไหม อืม แล้วก็ reference fee นะครับ referral fee อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดเก้าเก้า เพื่อนๆไปกดเครื่องคิดเลขได้เลย หนึ่งจุดสามห้า สองตัวนี้รวมกันผมตีประมาณสัก สี่จุดสี่จุดเจ็ด ต้นทุนเน็ตออกมาน้อยมากครับ สี่ ผมตีให้สัก สี่จุดสาม น้อยมากจริงๆนะ นี่ยังไม่รวมค่าส่ง เพราะฉะนั้นเวลาตั้งขายจริงๆนะครับ ผมจะบอกว่าบวกเหรียญสองเหรียญนะฮะ สามเหรียญก็ได้อยู่จริงๆ ถ้าบวกสักสามเหรียญเป็นเจ็ดเหรียญเนี่ย โอ้โห เหลือๆเลยผมบอกเลย เพราะตัวนี้หาได้ในเมืองไทย ต้นทุนหลักสิบเลยนะครับ แต่นั่นแหละจำไว้อย่างหนึ่งการขาย Amazon จำไว้อย่างหนึ่งคือสินค้าถ้าเราทำให้มันขายได้แล้ว มันจะออกเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราหาในไทยเนี่ย เราต้องหาโรงงานจริงๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดเราอาจจะไปเจอร้านที่เขาขายเนี่ย ถามเขาว่าอนาคตพี่สั่งมาเพิ่มได้ไหม เพราะว่าเรามีโปรเจกต์ที่เอาไปขายฝรั่ง ถ้าเกิดมันขายได้ขึ้นมาเนี่ย เราต้องขายซ้ำสำหรับรายนี้อะไรประมาณนี้ตัวนี้นะครับ หรือไปดิวโรงงานเลยจริงๆ ถ้าเห็นปุ๊บนะ รู้ปั๊บเลยฮะ โรงงานอยู่จังหวัดอะไร ไอ้พวกนี้พูดตรงๆเลยจริงๆ อืม search ใน Google ก็ได้จริงๆอ่ะนะ อืม เป็นเบาหวานฮะ ติดกินน้ำเยอะ วันวันหนึ่งในฉี่ไม่รู้จักกี่ทีเลยเนี่ยผมเนี่ย อ่ะ ต่อไปเรามาดูในด้านของ keyword กันนะครับ ผมก็ไม่ได้ฉลาดอะไรนะฮะ keyword ที่คิดมาได้ก็มีคนหาแค่ หนึ่งพันสองร้อย ในเดือนหนึ่ง แต่นี่แหละ Jungle Scout Keyword ครับ ตัวขี้โกงเลยฮะ Keyword Scout มันบอกว่า ไอ้โง่โอ๊ตเนี่ย มันมี keyword ที่คนหาตั้ง เจ็ดหมื่นหนึ่ง อ๋อแล้วดูกราฟสวยงามมากเลยนะเนี่ย มีแดงนิดหน่อย นอกนั้นเขียวแบบเบิ่มเบิ่มเบิ่มเลย ว้าว เราจะดูที่ keyword เจ็ดหมื่นหนึ่ง เอามาวิเคราะห์ แต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ลงลึกนะครับ เราไปดูกราฟช่วงประมาณ เอ่อ ยี่สิบเก้า ถึง สี่ นะครับ เมษา ยี่สิบเก้า มีนาถึง สี่ เมษา ธุรกิจนี้มันมันเริ่ม peak ตั้งแต่จริงๆมันเริ่มขึ้นมาแล้วนะ อ่า แล้วก็ช่วงนี้นะฮะ มีคน search หาถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนในช่วงระยะเวลามีนาก็ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ หก วัน หก วันมีคนหาถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าคน เยอะมากบอกเลยนะครับ เยอะมาก เดี๋ยวพึ่งนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตตอบนะครับ ใจเย็นๆนะฮะ ขอทำคลิปแป๊บนึงนะครับ <laughs> พี่คนนี้ก็เปิดโรงงานครับ แล้วก็จะให้เหมือนจ้างทำเลยนะฮะ จะนัดวันที่ นี่คือบริการรับจ้างทำเลยนะฮะ แต่ว่าจะให้ไปโรงงานนิดนึงนะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่จะให้ไปโรงงานเนี่ย ขอค่ารถนะนะฮะ เพราะค่าบริการถูกมากนะครับ ค่าบริการ หกพันห้าร้อย เนี่ย ผมต้องไปจ้างทำ keyword อีก สามพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ตัวเองได้ สามพัน นะฮะ ถ้าผมไม่เก็บค่ารถนี่ไป สองสาม ครั้งนี่ผมหมดแล้วฮะ เงินค่าบริการ สามพัน เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่อยากเสียตรงนี้ ขับรถมาหาโอ๊ตครับ รามอินทราวัชรพลนะครับ โอ้หกวัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถือว่าใช้ได้ทีเดียว แล้วเรามาเจาะ keyword ตัวนี้ครับ คนหาอยู่ เจ็ดหมื่นหนึ่ง นะ ปัจจุบันมีคู่แข่งเพียง ห้าพัน เฉพาะ keyword นี้นะ แต่สินค้าตัวนี้ยังมีอีกหลาย keyword ที่จะช่วยให้กับลูกค้ามาเจอเรา แต่ผมมองว่า perfect แล้วก็ ranking โอ้โห สวยงามฮะ ดูเดียหลักร้อย หลักพันต้นๆ สี่พัน ถ้าพูดในแง่ของ ranking เนี่ย น่าทำมากๆครับ แล้วก็ในแง่ของคู่แข่งด้วย คนหา เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คนขายอยู่ ห้าพัน นะฮะ แต่ยังมี keyword อื่นนี้ฮะ ไม่ใช่แค่ keyword มันมีแค่นี้นะ เอาเฉพาะ keyword ที่ top ที่สุดนะครับ ตัวนี้อาจจะไม่ใช่ชนะโควิด แต่ว่ากราฟมันก็เป็นตามสินค้าทั่วไปของมันเลยนะฮะ เปิดสองกราฟเลยแล้วกันนะครับ ก็คือมันจะมีช่วงปี สองพันสิบหก เนี่ย เหมือนไม่รู้ใครไปคุยกันมัน peak มันอาจจะลดมาหน่อยแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แต่ปี สองพันสิบแปด นะฮะ ดูถ้าดูตามเส้นแล้วเนี่ยมันขึ้นนะ สองพันสิบเก้า จริงๆก็ขึ้นนิดๆนะครับ อืม นะฮะ ในช่วง peak ก็คือช่วง December นี่จะหาอยู่ สี่หมื่นหกพัน นะครับ แล้วก็ตรงนี้ที่ผมหามา April เนี่ย คือมันไม่ได้ชนะโควิดไง มันไม่ได้เป็นแท่งสูงขึ้นมา แต่ถ้าดู ดูตามรูปการแล้วเนี่ย ช่วง ช่วงมีนาเมษาอะไรเงี้ย มันก็เป็นช่วง down ของธุรกิจนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งช่วง ช่วง down ในปีสุดท้ายเนี่ย คนก็ search ถึง สองหมื่นเจ็ดพัน ก็ไม่น้อยนะครับ ในระบบ Google แต่ในระบบ Amazon Search ถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เลยนะ มากกว่า Google ในอเมริกาซะอีก อารมณ์แบบฉันไม่ได้อยากซื้อ ฉัน คือฉันอยากซื้อ ฉันไม่ได้เข้า Google เลยอะ ฉันดีดขึ้นมา Amazon เลยอะ เออ อะไรประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ Google Trend บอกเลยว่าสวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ อีกอย่างหนึ่งมันผลิตในไทยอ่ะ หาได้ในไทย อันนี้ผมจะไม่ไป alibaba นะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าตัวนี้สำหรับผมนะ พอมันผลิตในไทยได้เนี่ยต้นทุนต่ำมากนะครับ แล้วก็คือน่าลงทุนเนี่ย บอกเลยลงทุนหลักร้อยครับ จริงๆตัวนี้ลงทุนหลักร้อยได้เลย หาในไทยได้เลยนะครับ โรงงานผลิตอยู่ในไทยนี่แหละ คุยกันได้เลย แล้วเขาสามารถที่จะคุยได้ปุ๊บ แบบเดิมๆมันก็สามารถที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมเชียร์เลยนะ เพื่อนๆที่กำลังทำมือใหม่บน Amazon นะครับ ตัวนี้น่าสนใจพอสมควรเลยครับ แล้วเราไม่ต้องขายเหมือนขายไปแปดเก้าเก้าหรอก เราขายสัก สิบเก้าเก้าก็ได้จริงๆนะครับ ถ้าสิบเก้าเก้านี้มีกำไรแน่นอน ชิวๆไปเลยนะครับ อ่ะสำหรับเพื่อนๆนะฮะขอเฉลยนะฮะสมาชิก Amazon นะครับขอเฉลยมาได้ที่ เดี๋ยวซูมก่อนซูมก่อนซูมไม่ออกโอเค อ่ะ keyword สองพันยี่สิบ ep แปดสิบแปดเลขสวยซะด้วยเป็นของไทยนะครับโค้ดแปดแปดหนึ่งหนึ่งสองสองจะได้ลิงก์สินค้าตัวนี้เอาไปดูแล้วก็ลองอ๋อนะฮะหาหาแบบให้มันสวยกว่านี้ยังได้เลยขณะนี้แบบผมบอกเลยแบบพื้นๆยังขายได้เกือบล้านแล้วก็ keyword ของมันนะครับยาวแต่คนหาเยอะนะอืม Amazon นี่แปลกดีเหมือนกัน Google นี่ยิ่งยาวคนหายิ่งน้อยนะฮะอ่ะ oatonline dot com นะครับเว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์นะครับแล้วเราก็มีเครื่องมือในการวิเคราะห์สำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้จะขายอะไรนะครับอ่าในการหาสินค้าขายดีและอีกอย่างหนึ่งไม่ว่าจะคนที่มีสินค้าแล้วหรือคนที่ยังไม่มีสินค้า keyword สำคัญที่สุด keyword คือทำเลถ้าทำเลคุณห่วยคุณก็ขายไม่ได้แต่ถ้า keyword คุณดีและมากพอที่จะทำให้คนมาเจอคุณคนแห่มาเจอคุณโอกาสที่คุณจะขายได้เร็วภายในหนึ่งเดือนไม่ใช่เรื่องยากครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าการมีเครื่องมือเนี่ยดีกว่าที่เราต้องมานั่งคิดเองเออเองเดาเองว่าฝรั่งจะเรียกสินค้าตัวนี้ว่าอะไรนะครับแล้วก็เรามีโปรโมชั่นเครื่องมือนะครับคุ้มค่าสุดคุ้มโคตรๆเลยนะฮะตอนนี้เรียน Amazon แบบจับมือทำบวกแชร์เครื่องมือหนึ่งปีนะครับรับเพิ่มอีกสามปีเฉพาะเครื่องมือตัวนี้นะผมจ่ายเองนะครับรวมสี่ปีที่แบบหนึ่งปีแถมสามปีเนี่ยผมจ่ายให้คุณเดือนละประมาณเกือบเกือบ สามแสน นะครับคอร์สนี้นะฮะประมาณหมื่นนะฮะบวกเอาค่าเรียนบวกกับเครื่องมือเนี่ยหมื่นกว่าๆนะครับคุณได้เครื่องมือมูลค่า สามแสน ไปสี่ปีสำหรับคนที่สนใจเครื่องมือแค่นี้ก็คุ้มแล้วครับไม่ต้องไปหาเพื่อนแชร์ครับพอเข้าปีที่สองเดี๋ยวบางคนก็เลิกทำฮะจริงๆขนาดผมผมอยู่ตรงนี้มาผมสอนคนเนี่ยมันก็มีคนกลุ่มนึงที่เลิกทำผมก็เป็นนะบางทีผมแบบไปเรียนภาษาญี่ปุ่นอย่างเงี้ยผมยังเลิกเลิกเรียนก่อนจะจบคอร์สเลยมันเหมือนบางทีมันแบบมันมันไม่ใช่สำหรับที่เราต้องมานั่งเรียนแล้วมาเสียเวลาแบบนั่งท่องอะไรอย่างเงี้ยเราเอาเวลาไปทำอย่างอื่นแบบมันความชอบมันไม่เหมือนเนี่ยเพราะฉะนั้นภาษาญี่ปุ่นผมก็ยังไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมนะฮะแต่ภาษาอังกฤษเนี่ยเราได้ใช้ทุกวันมันก็เป็นไปเองไม่ต้องเรียนนะฮะแล้วก็ solution ใหม่ตามที่ผมอธิบายนะครับเรามีทั้งการรับการการสมัครด้วยนะก็แต่ว่าไม่ได้คืนเต็มนะแต่อย่างน้อยก็มีส่วนคืนถ้าเกิดคุณโดนแบนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็รับจ้างปรึกษาวิเคราะห์สินค้าวิเคราะห์ต้นทุนความเป็นไปได้ในการลงสินค้าบน Amazon นะครับพร้อมทั้งวิเคราะห์ต้นทุนต่างๆค่าขนส่งนะครับแล้วก็วิเคราะห์ถึง keyword ทำ keyword ให้คุณแล้วก็การันตีด้วยนะครับว่าถ้าทำแล้วส่งไปแล้วขายไม่ได้นะครับเราการันตีคืนเงินบางส่วนให้ด้วยนะครับคือส่วนที่ผมว่องไปจ้างผมคืนไม่ได้จริงๆนะอ่าแต่ว่าส่วนของผมเองผมกล้าคืนเลยถ้าแบบส่งไปแล้วเนี่ยแล้วมันขายไม่ได้จริงๆนะครับอ่ะก็ไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์สงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับหรือสนใจเรียนสนใจจ้างทำนะฮะก็มาที่เว็บไซต์ oatonline dot com ได้เลยนะครับคลิกที่เพิ่มเพื่อนนะฮะจะเข้ามาคุยกับเราเป็นไลน์ส่วนตัวมีไลน์แอดไลน์ Official ครับชื่อเดียวกัน นะคุยได้เลยนะครับ หรือพิมพ์เองก็ได้ไปที่เพิ่มเพื่อนนะฮะพิมพ์ at ข้างหน้าตามด้วย oatonline O A T O N L I N E นะครับ หรือจะโทรมาก็ได้สำหรับคนที่ไม่ถนัดเล่นไลน์นะฮะส่วนใหญ่ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านยังไม่ถนัดเล่นไลน์ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก ครับอ่ะแล้วก็เราทำคลิป YouTube ขึ้นช่อง Channel oatonline ทุกวันนะฮะถ้าเกิดเพื่อน ๆ ชอบคลิปสไตล์นี้นะฮะเห็นเต็มบ้าง เห็นบางส่วนบ้างนะสำหรับคนที่ไม่ใช่สมาชิกนะครับ ส่วนคนที่เป็นสมาชิกและแชร์เครื่องมือก็สามารถขอเฉลยได้ทุกชิ้นเลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube โอ๊ตออนไลน์ไว้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง กระดิ่งสำคัญยังไงเวลามีคลิปใหม่เนี่ยมันจะ alert เตือนเพื่อนๆสำคัญมากๆครับ ถ้าเกิดมันไม่มีคลิปใหม่เนี่ยมันจะไม่ alert เตือนแล้วคุณอาจจะพลาดคลิปบางคลิปที่มันสามารถทำเงินให้กับคุณได้ โดยที่ไม่ต้องเรียนก็ได้นะ หลาย ๆ ชิ้นผมก็unsend อยู่เหมือนกันนะครับอ่ะแล้วก็ใครเล่นโซเชียลอื่นนะฮะโซเชียลยังไงก็ถ้าเกิดเพื่อน ๆ เล่นแล้วไปเจอครับ ช่องของเรา channel ของเราก็ฝากติดตามเราด้วยก็มี Facebook Fanpage oatonline Twitter oatonline แล้วก็ Instagram oatonline ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดถูกใจฝากกด Follow ให้เราด้วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ไปละครับ สวัสดีครับ